เหี้ยอะไรเนี่ย ก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเกราะแตกกันนะครับฉบับ PPCG นะ คือผมไม่ได้กลับมาทำคลิปนานมากนะครับวันนี้ก็เพิ่งจะกลับมา ก็มาทำคลิป FiveM นะก็จะมาสอนเกราะแตกกันนะครับเกราะแตกเนี่ยคือจะบอกไว้ก่อนว่าอันนี้แค่สำหรับผมนะครับก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้คือแค่ที่ผมรู้นะครับเกราะแตกก็คือมี3วิธีนะครับที่ผมรู้คือจะมาบอกสำหรับผู้เล่นที่มาเล่นแบบมาต่อยใหม่ๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองก็เดี๋ยวจะให้ดู แบบเกราะแตกทั้ง3แบบนะครับเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูนะครับ ก็ไปดูกัน
In this moment, yes, I cannot say what's wrong or right.
ก็โอเคนะครับอันนี้ก็ผมมากับเพื่อนผมนะ Radar Ward คนตัดก็แปะเฟซไว้ด้วยนะถ้ามีอะไรเนี่ยก็ทักไปถามเพื่อนผมได้นะแล้วก็เฟซผม Peter Grxysen ก็ตรงนี้เลยก็คืออย่างแรกนะวิธีแรกนะที่ผมให้ดูคลิปต้นคลิปไปนะครับคือการเกราะแตกธรรมดานั่นเอง ก็อันนี้ผมจะบอกก่อนว่าเป็นการเกราะแตกคลาสสิกนะครับคือต้นคลิปผมไม่ได้พูดไปนะก็ประมาณนี้เกราะแตกคลาสสิกก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็จะได้แบบนั้นเลย ก็อย่างแรกคือเกราะแตกแบบธรรมดานะก็คือ Shift แล้วก็ WD กด spacebar ค้างไว้นะเวลาต่อยนะแล้วก็กดลงไปเลยอะเวลาโดนต่อยนะโอเคปะอ่ะมิกลองมาบัฟก่อน คนดูก็ดูตรงเมาส์คีย์บอร์ดที่ผมเปิดไว้ให้ตรงนี้นะครับ เนี่ยโดนยาวอยู่กด shift งัดแล้วก็ต่อยเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือการเกราะแตกธรรมดานะครับคือกดลงไปเลยอะ แต่ผมรีบปล่อยนะกดค้างไว้แล้วก็
กูสักคนนะ
หน้าตาแล้วก็มีควายหน้าตาเยี่ยหน้าตากระดาษมาละมันในวัยเด็กบ่าวแหวนพนานโบยบ้า
ไอ้เหี้ยที่เสี่ยว เชี่ย
เอาใหม่เอาใหม่คัดคนตัดเอาใหม่นะเอาใหม่สอนเมื่อกี้กูต่อยไม่ได้กูโลกว่ะกูติดเกราะแตกขาแข็งอะมิกไอ้เหี้ยกูติดเกราะแตกขาแข็งอะ ทุกคนก็ดูนะครับคือการกด Shift D แล้วก็ Shift คนตัดไป slow ให้คนดูดูด้วยนะ ก็กดลงไปเลยปุ๊บแล้วก็ต่อยเลยนะครับกดลงไปเลยต่อยอย่างเงี้ย คือ Shift WD นะครับแล้วกด Shift WD ลงไปเลยนะคือเวลาเอ้ากล้องไม่โฟกัสโทษทีครับแป๊บนึงนะ <coughs> เอ้าไอ้เหี้ยนี่ไม่โฟกัสกูก็คือการเวลาทุกคนต่อยปกติเนี่ยก็น่าจะมีพื้นฐานแนะนำให้ไปดูพื้นฐานการต่อยปกติก่อนนะครับเวลาเกราะแตกก็ได้เกราะแตกได้นะก็คือกด Shift WD ลงไปเลยครับมันก็จะเกราะแตกแต่ถ้าทุกคนแบบอยากให้รู้จังหวะทุกคนก็ต้องเล่นบ่อยๆนะ มิกลองต่อยดิ แบบต่อยให้รู้จังหวะครับทุกคน เนี่ยอย่างดูช็อตนี้นะกดลงมาเลยเนี่ยได้เลย กดก่อนแบบหมัดเขาจะต่อยเรามาครับ ให้มันปึ๊บประมาณเนี้ยก็คือวิธีแรกนะ เนี่ยกดลงไปเลยนะครับวิธีแรกอย่างนี้นะ แต่ถ้าจะได้พุ่งหรือไม่พุ่งเนี่ยเวลาเกราะแตกเนี่ยทุกคนก็ต้องฝึก ตาม ฝึกอ่ะมันก็ต้องฝึกอ่ะให้ตัวเองชินอ่ะครับโอเคนะก็นี่คือวิธีแรกคนตัดก็เป็น slow นะแล้วก็บอกคนดูให้เข้าใจอ่ะพยายามบอกคนดูให้เข้าใจอ่ะเองก็เล่นใช่ป่ะเองก็น่าจะรู้นะอันนี้คือวิธีแรกคือการเกราะแตกกับปกติเลยนะครับ อย่างที่สองนะครับคือการเกราะแตกขาแข็งก็คือเกราะแตกขาแข็งเนี่ยก็ตามต้นคลิปเลยครับเราสามารถยืนนิ่งๆเขาต่อยเราสามารถเกราะแตกได้เลยแบบ ยังไงอ่ะ บิ๊กลองดู ลองต่อย เนี่ยมันจะเกราะแตกเลยครับ แบบจังหวะแบบสามารถเราสามารถรอได้นะ แบบอันนี้แนะนำเลยนะให้แนะนำให้ฝึกและส่วนมากคนเขาใช้อันนี้กันนะครับเวลาเกราะแตกขาแข็งนะคือการกด shift เหมือนเมื่อกี้เลยครับ shift WD แต่ยก shift ค้างไว้ครับ แบบปล่อยหมดเลยนะแค่ยก shift ค้างไว้อย่างเงี้ย นะดูตามที่ผมให้ดูนะแค่ยก shift ค้างไว้กด shift ค้างไว้นั่นแหละ แบบกด shift WD กดลงไปเลยครับแล้วก็ปล่อย W กับ D นะครับ ให้ตัวยืนนิ่งๆอ่ะให้ตัวมันกระตุกนะครับและถ้าฝั่งนั้นต่อยมาตัวเราก็จะกางปีกแล้วก็ ต่อยไปเลย แบบถ้าพูดอ่ะคนดูอาจจะไม่เข้าใจไม่ต้องทำให้ดูอ่ะต้องให้คนตัดไป slow ให้ดูอ่ะบิ๊กมา กดปล่อยอย่างเงี้ย เนี่ยกด shift ค้างไว้ต่อยเนี่ยก็จะเกราะแตกเลยนะครับพอแบบตัวกลางปีกนะทุกคนกด W นะครับแล้วก็กดต่อยเลยนะครับกดต่อยไปเลย W เนี่ยตัวกลางปีกปุ๊บ W ต่อยอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องพอแบบยก shift เสร็จแล้วนะครับไม่ต้องปล่อย shift เลยพอแบบกด shift ค้างไว้เลยนะครับแล้วก็ต่อยไปเลยอันนี้คือวิธีการเกราะแตกขาแข็งนะครับถ้าทุกคนเนี่ยไม่เข้าใจยังไงนะครับทักมาถามในเฟซผมได้นะ Peter Grxysen กับเพื่อนผมนะ Radar Ward นะก็แปะอีกรอบนึงเฟซ คือแบบผมอาจจะแบบอธิบายตามความเข้าใจของผมนะคนดูอาจจะไม่เข้าใจนั่นเองก็สามารถทักมาถามได้นะครับอาจจะสอนส่วนตัวอะไรก็ได้ ก็ทักมาได้ตลอดเลยนะครับเพราะว่าว่างทั้งวันนะช่วงนี้ ก็วิธี2ก็ประมาณนี้ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยทักเฟซมาถามได้นะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจไหมตามแบบถ้าผมอธิบายไปอย่างเงี้ยประมาณนี้นะแต่ผมแนะนำนะให้ฝึกเกราะแตกขาแข็งแบบวิธีที่2ดีกว่ามันสามารถแก้ได้หลายอย่างสำหรับแบบคนเล่นหมัดช้าหรือเล่นหมัดหยุดนะครับประมาณนั้นนะครับแบบสามารถเกราะแตกขาแข็งรอได้เลยอ่ะรอเขาต่อยได้เลยอ่ะเราก็จะได้สวนได้เลยนะครับ แบบบางคนแบบเล่นหมัดช้าไงหรือแบบเวลาเล่นแบบหยุดจังหวะต่อยแล้วหยุดแบบอย่างเงี้ยครับต่อยแบบ หยุดอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อยต่อเงี้ยคือเราสามารถเกราะแตกขาแข็งได้เลยนะครับมิกลองเล่นจังหวะหยุดมา ลองเล่นหยุดอ่ะ เนี่ยมันก็เกราะแตกได้เลยนะครับ คือแบบวิธีของผมเนี่ยคือกดเกราะแตกแล้วคลิกขวาแล้วก็ค่อยต่อยนะแต่ทุกคนก็สามารถต่อยไปได้เลยนะไม่ต้องคลิกขวาตามผมก็ได้แต่คลิกขวามันดีตรงที่แบบมันล็อกตัวให้แล้วก็ต่อยได้เลยแต่เอาจริงๆอ่ะถ้าต่อยมันก็ล็อกให้อยู่แล้วมั้งน่าใช่เพราะว่าถ้าผมไม่กดคลิกขวามันก็ต่อยให้นะครับแค่หันมุมกล้องเนี่ยให้ตรงนะโอเคนะ คืออยากให้ผมสอนอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับคือผมก็ยอมรับนะว่าผมไม่ค่อยได้ก็ไม่ได้เก่งอ่ะคือแค่บอกสิ่งที่ผมรู้นะครับแค่แบบมาแจกจ่ายประสบการณ์นะครับโอเคนะ ก็ต่อไปก็วิธีที่3นะคือการคลิกขวาดีนะครับ วิธีนี้ก็ คล้ายๆก็แตกขาแข็งนะครับแต่ผมว่ามันน่าจะกดง่ายกว่า ผมว่ากดง่ายกว่าใช่ก็แค่กดดีคลิกขวาแค่นี้ให้ตัวกระตุกครับเข้าใจปะคืออันนี้มันดีตรงที่มันล็อกให้ด้วยนะครับและสามารถต่อยได้เลย คือดีขวาคือกด shift spacebar เนี่ยคือทุกคนต่อยอยู่เนี่ยแค่กดดีขวาแค่นี้แบบต่อยอยู่นะแบบสมมติว่าแบบต่อยอยู่ปุ๊บ เดี๋ยว กดดีขวาเนี่ย อ่ะสมมติทุกคนต่อยอยู่เนี่ย กดดีขวาเนี่ยเกราะแตกได้เลยนะครับแป๊บนึงมิกถอยพอกดดีขวาเสร็จเนี่ยเกราะแตกตัวกลางปีกก็เหมือนเกราะแตกขาแข็งเลยครับกด W แล้วก็ต่อยไปเลยนะครับปกติคือ shift กับ spacebar เนี่ยไม่ต้องปล่อยเลยนะครับสำหรับการเล่น1-1นะก็ไม่ต้องปล่อยคือเกราะแตกได้แน่นอนนะครับ คือให้ตัวกระตุกอะผมแนะนำนะให้ทุกคนกดดีก่อนที่ขวาสักแบบเสี้ยววิอะอย่าถ้าไปกดที่ขวาให้ดีเนี่ยตัวมันจะเดินอย่างนี้นะครับสมมุติถ้าคนกดแบบกดดีช้านะมันก็จะไปเดินนะครับเนี่ยมันจะเดินอย่างนี้ ถ้าทำให้ตัวกระตุกก็กดพยายามกดดีก่อนแล้วก็ค่อยที่ขวาเนี่ยตัวกระตุกบิ๊กลองต่อย ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยเนี่ยต่อยเลย เนี่ยมันก็จะเกราะแตกให้เลยนะครับตัวจะกางปีกนะเมื่อกี้ก็คือเกราะแตกได้เลยโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการเกราะแตกทั้งหมดนะก็ผมจะต่อยแบบเกราะแตกกับทุกวิธีให้ดูนะครับมา เดี๋ยวจะอธิบายด้วยนะว่า ช็อตไหนช็อตไหนนะครับ อันนี้เกราะแตกธรรมดาปุ๊บอันนี้เกราะแตกแบบที่1นะครับ อันนี้ขาแข็ง ที่ขวาดีนี่ อันนี้คือแบบทุกแบบเลยนะครับ ถามว่ามันติดทุกรอบไหมคือกอแตกขาแข็งเนี่ยคือแบบมันเป็นคลาสสิกอะทุกคนเข้าใจปะมันไม่ติดทุกรอบหรอกครับถ้าเจอคนที่หมัดจมเนี่ยเราก็ อาจจะกอแตกไม่ขึ้น หรือหมัดเขาจมเนี่ยกอแตกไม่ขึ้นประมาณนั้นครับมันอยู่ที่การฝึกฝนด้วยนะครับโอเคนะทุกคนก็ไปลองฝึกกันนะครับถ้าใครไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยแนะนำให้ทักเฟซผมมาก็ได้ผมตอบอยู่ละผมกลัวทุกคนไม่เข้าใจอ่ะแบบอธิบายคืออยากมาแจกจ่ายเพราะว่าแบบคนที่กอแตกไม่เป็นในคลาสสิกเนี่ยเยอะมากนะครับบางคนกอแตกไม่เป็นเลยนะ เลยอยากมาแนะนำผู้เล่นที่มาเล่นใหม่นะครับเกราะแตกธรรมดา นี่อันนี้ธรรมดานะครับขาแข็งยืนรอได้เลยนะครับนี่เกราะแตก ที่ขวาดีก็ยืนรอได้เลยนะครับอย่างงี้เอ้ยเซอันนี้โดนต่อยอะไร ที่ขวาดีเนี่ยเกราะแตกครับประมาณนี้นะครับ แต่เวลาผมเกราะแตกเนี่ยคืออันนี้ขาแข็ง แนะนำให้ฝึกให้ช่ำนะครับเพราะว่าเกราะแตกเนี่ยก็สำคัญมากนะเวลาโดนยาวเราก็ได้เกราะแตกส่วนเขาได้นะ เนี่ยที่ขวาดีเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ติดนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นประเทศคลาสสิกอ่ะมันไม่ใช่ประเทศเกราะแตกโอเคนะครับอยู่ที่การฝึกฝนด้วยนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งฝึกเกราะแตกได้ไม่ถึงเดือนเองนะก็คือ ก็อยากมาแนะนำทุกคนนะครับประมาณนี้นะสำหรับการเกราะแตกเดี๋ยวผมก็จะทิ้ง ท้ายคลิปเนี่ยก็จะเป็นคลิปไฮไลท์ต่อยสั้นๆให้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กด sub ให้ด้วย เพิ่งกลับมาทำคลิปนะครับช่วงนี้ก็จะกลับมาทำคลิปจริงจังแล้วเนาะก็มีอะไรก็ทักถามได้นะครับ Peter Grxysen กับ Radar Ward นะครับ ก็
Cuma.
คนตัดก็แปะหน้า เรดาร์ไว้นะหน้า OC อ่ะเดี๋ยวผมส่งให้แปะไว้เลยแปะตรงเนี้ยโอเคนะ
<laughs>
แล้วเจอกันจุ๊บหมะไปดูไฮไลท์เลย
Yeah, wow. ตัวจริง on the บัลลังก์ underground king อยู่บนบัลลังก์พวกมึงฝันเปียกหรือว่ากลางวันควรจะซ้ำเนี่ยพี่กูออกไปเอางานมาจากสามเหลี่ยมไม่ยอมให้คนในแก๊งกูเดินยามเกียรติ No time for the คุยโฟกูจะลุยโคตรทั้งสนามเปียก Still the blue zone two phone นี่ก็ตะเลิดระเบิดที่กูย้อนเดินเป็น VIP สวีวงบิ๊กเคม for the bottom มาจากดินคอนชมวิวแต่ว่ากูไม่ได้กินลมแดกทอมไอสัตว์กูไม่ได้กินนมยิงเป็ดเสร็จอยากจะยิงคนปากว่างเดี๋ยวกูให้ส้นตีนนมมีคมมีดาบแต่ว่าใจมึงป๊อต I don't fuck เมียมึงตัดกลับบ้านไปอยู่กับแฟนมึงน้องไม่งานกูแทงหีแฟนมึงร้อง ได้ข่าววอนอยากจะปะทะเคยเห็นแต่ซิกในโทรทัศน์ ถ้าต้องการให้กูไปเคลียร์ขอเบอร์กับเมียมึงโทรมา ATK กด ATM ฟัง A แซไม่ใช่ Eminem ฟาฮาและ I'm Harry Potter bitch I'm Harry Potter smoking Mary Jane Go straight all the way I can't fit ตีมึงเอาจากเกมเป็นเทนเพลงดิดเพลงฮิตเมียมึงแฉะหลังจากแต่ฟังเพลงนี้ ตัวจริง on the บัลลังก์ underground king อยู่บนบัลลังก์พวกมึงฝันเปียกหรือว่ากลางวันควรจะซ้ำเนี่ยพี่กูออกไปเอางานมาจากสามเหลี่ยมไม่ยอมให้คนในแก๊งกูเดินยามเกียรติ No time for the คุยโฟกูจะลุยโคตรทั้งสนามเปียก สุดไม้ถ้าความตายว่ากูไม่กลัว Bitch wanna fuck โซสัตว์เดี๋ยวจะได้ผัวโคตรแกงแต่ว่าแกงมึงไม่ได้ชัวร์